สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง วันนี้กูรูก็จะพามาชม ผักแซ่วหลังฝนตกนะคะ สวยงามมากเลยยอดมัน ยอดมันสวยงามนะคะ เดี๋ยวกูรูก็จะเก็บไปขายนะคะพี่น้อง ดูสิคะ ยอดมันมีทั่วไป พอฝนตกแล้วมันก็ขึ้นตามรากตามเถาของมันนะคะ ไปถึงตรงนู้นเลยนะคะ ตรงนี้ไม่ได้ปลูกมันก็มีขึ้นมาให้เราดูนะคะ รากมันไปถึงไหน เถามันไปถึงไหน มันก็จะไปถึงนั่นนะคะพี่น้อง ผักแซ่วแกงก็อร่อย ลวกจิ้มน้ำพริกก็อร่อย กินสดๆ ก็ได้นะคะ กินกับส้มตำ กินกับอะไรก็ได้ แกงใส่ปลาย่าง ลวกกินกับยำมะม่วง ตำมะม่วงนะคะ อร่อยค่ะพี่น้อง นี่เดี๋ยวกูรูก็จะเก็บนะคะ ยอดกำลังงามเลย กำลังติดออกมา ตรงนั้นกูรูเอาไฟไปเผามันเนาะ ช่วงที่แล้งๆ นะคะ จะให้มันขึ้นใหม่ มันจะได้สวยๆ นะพี่น้อง มันกำลังจะขึ้นใหม่นะคะ ยอดมันจะอ้วนๆ สวยๆ อวบๆ เนาะ อย่างนี้นะคะพี่น้องจ๋าเนี่ย กำลังขึ้นเลย ตรงไหนที่ไฟไหม้มันนี่นะ ไฟไหม้ต้นมันแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นสวยงาม เห็นไหมคะพี่น้อง เขียวๆ สวยงามนะคะเนี่ย กำลังจะขึ้นสวยเลย ย่านางก็ขึ้นสวย อันนี้เป็นอะไรอะ ที่เขาว่ามันเป็นยาอะไรอะ ในสวนกูรูมีเยอะแยะ กูรูก็คิดว่ามันเป็นหญ้าเนาะ ก็ถอนทิ้ง ขุดทิ้ง แต่ว่ามันมีรากนิดหน่อย มันก็ติดขึ้นมาอีกนะคะพี่น้องเนี่ย เห็นยูทูบช่องหนึ่งเนาะ เขาบอกว่าเป็นหญ้าอะไร ชื่ออะไรสักอย่างเนี่ย เป็นยาสมุนไพรหายากอะไรเนี่ย แต่กูรูว่าแถวในสวนกูรูไม่หายากนะคะ มีทั่วทุกที่เลยนะคะ อย่างนี้นะคะพี่น้องจ๋า นี่นะคะ มีทั่วไปนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนพี่น้อง เดี๋ยวกูรูก็จะเก็บผักก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ